เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศไทยจำเป็นต้องมีองค์ความรู้และงานวิจัยที่มีคุณภาพมาสนับสนุนนะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเข้าร่วมการประชุมวิชาการ สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข หรือสวรส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ ร่วมพลิกระบบสุขภาพไทยด้วยงานวิจัยคุณภาพ พร้อมทั้งลงนาม เอ็ม โอ ยู การวิจัยด้านระบบสุขภาพและการแพทย์ ร่วมกับผู้บริหารหน่วยงานในระบบสุขภาพให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดงานวิจัยด้านสุขภาพ ทำให้คนไทยเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ทันสมัย สะดวกรวดเร็ว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีปัญหามากมายนะครับในเรื่องระบบสุขภาพสำคัญสำคัญคือผู้สูงอายุเกิดขึ้นในสัดส่วนที่เร็วมากนะครับวันนี้มีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็เด็กก็เกิดน้อยลงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการระบาด ของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากขึ้นเรื่อยๆก็เช่นเบาหวานความดันหลอดเลือดสมองหัวใจมะเร็งอย่างนี้เป็นต้นซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องการงานวิจัยอย่างยิ่งยวดการจะทำงานวิจัยที่ดีเนี่ยมันจะสามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบสุขภาพไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเราได้คุยกับภาคีเครือข่ายที่ทำงานวิจัยทางด้านสุขภาพร่วมกันเช่นกรมต่างๆในกระทรวงสาธารณสุข สปสช หน่วยงานทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน่วยที่จะร่วมมือกันในการพัฒนาเรื่องขบวนการสนับสนุนการให้ทุนวิจัยรวมถึงการทำวิจัยแล้วก็รวมถึงการเอางานวิจัยไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ถ้าทุกฝ่ายช่วยกันเพื่อประเทศชาติผมเชื่อว่าเราอาจจะหยุดยั้งปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดได้
ก็ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานทั้งหมดในวันนี้นะคะ หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการทำวิจัยทางด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขนะคะที่หลายหน่วยงานจะมาร่วมกันนะคะทีนี้ในฝั่งของสปชเองผลที่เกิดจากงานวิจัยเนี่ยก็จะได้ไปนำเป็นประโยชน์ในการที่จะนำเข้ามาสู่ในระบบหลักประกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกนวัตกรรมหรือบริการใหม่ๆ ก็จะมีเรื่อง gene therapy ที่จะเริ่มเข้ามาในระบบสปชหรืออย่างญาติที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยก็จะมีการตรวจที่เราเรียกว่าเป็น BRCA one BRCA two หรือเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ใหม่ๆ ที่ผ่านงานวิจัยมาแล้วอย่างเป็นระบบค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลที่สปชมีอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปให้นักวิจัยเนี่ยที่ร่วมมือกันเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้มากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันถูกขึ้น พบโรคได้เร็วขึ้นแล้วก็รักษาได้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ